ถ้ามาดูปัญหาในบ้านเราเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายปัญหานะคะ เรื่องของที่ดินทำกินก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งชาวบ้านกลุ่มคนไทยไร้ที่ดินทำกินกว่าร้อยคนค่ะ เขาไปชุมนุมกันที่สวนปาล์มน้ำมันของเอกชน ในพื้นที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ เนื้อที่กว่า หนึ่งพัน ไร่นะคะ เรียกร้องให้ตรวจสอบสวนปาล์มที่เชื่อว่าเอกชนมีการครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดรักษาความสงบหมู่บ้านตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ก็ตั้งจุดตรวจคัดกรองชาวบ้านกันอย่างเข้มงวด บริเวณทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ ป้องกันเหตุการณ์ความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้น หลังจากที่กลุ่มชาวบ้านที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มคนไทยไร้ที่ดินทำกินกว่าร้อยคน เข้าไปชุมนุมเรียกร้องภายในสวนปาล์มน้ำมันของเอกชน พร้อมทั้งปักหลักสร้างเพิงพักอาศัยชั่วคราว เรียกร้องเจ้าหน้าที่รัฐ เข้ามาตรวจสอบสวนปาล์มน้ำมันรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ค่ะ แกนนำชาวบ้านบอกว่าจากการตรวจค่าพิกัดทางดาวเทียม เชื่อว่าที่ดินสวนปาล์มดังกล่าว เป็นเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.ที่ยังไม่ได้จัดสรรให้กับเกษตรกร และพื้นที่หนังสือสำคัญที่หลวงหรือว่านสลก่อนหน้านี้ตัวแทนชาวบ้านได้ไปยื่นหนังสือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบแล้ว แต่ว่าเรื่องมันเงียบหายไป ชาวบ้านก็เลยรวมตัวเรียกร้องเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ถ้าพบว่าเป็นที่สปก.ก็ต้องยึดมาจัดสรรให้กับเกษตรกร ไม่ใช่ปล่อยให้นายทุนครอบครองทำกินค่ะ
ทางชาวบ้านเขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอะไรนะไม่ได้มาลักขโมยมาได้ปิดกั้นชาวบ้านอะไรแม่เดินทางเข้าออกนอก จากสถานที่นะชาวบ้านก็มาก็อยากรู้ว่าที่ดินแปลงนี้ ถูกต้องหรือไม่ เป็นอย่างไรนะที่บริษัทเขา ได้ทำประโยชน์อยู่ในพื้นดินเนี่ย
ทางด้านของทนายความผู้รับมอบอำนาจจากเอกชนเจ้าของที่ดินบอกว่าพื้นที่สวนปาล์มนี้ครอบครองถูกต้อง มีเอกสารสิทธิ์ทำกินมานานไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปี ซึ่งจะเห็นได้จากการทำประโยชน์นะคะ ที่มีการล้มต้นปาล์มเดิมแล้วก็ปลูกทดแทน ขอให้ชาวบ้านที่เข้าไปบุกรุกออกจากพื้นที่ และจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ